Nissan Note ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ไมล์แท้ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามโฉบเฉี่ยวและโดดเด่นนะคะ ด้วยกระจังหน้า V-Motion นะคะ ลายตะแกรงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญบอกได้เลยนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ความ safety ของเขายืนหนึ่งเลยนะ คันนี้นะคะกล้องรอบคันเลยนะคะ โอ้โห บอกได้เลย safety ยืนหนึ่งเลยนะอ่ะไปดูรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้เนาะก็สีเทาเดิมโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ โอ้โห สวยงามตัดแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะคันนี้นะ โอ้โห ดูสิทุกคน อ่า สวยงามนะคะ ไฟของเขานะคะก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ และโปรเจคเตอร์นะคะอ่ะสวยงามนะคะอ่ะมาที่แม็กนะคะอ่ะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะอันนี้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ โอ้โห สวยงามเลยนะ แม็กของเขานี่โฉบเฉี่ยวสุดๆไปเลยนะคะอ่ะและที่สำคัญนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นแบบปีกนกนะคะ สุดเร้าใจเลยนะคะ สวยงามนะคะ ตัดสีดำนะคะ สปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ให้ความสปอร์ตสุดๆเลย กุญแจของเขาเป็นแบบ smart key นะคะ นี่เลยพกกุญแจไว้ที่ตัวนะคะ สามารถกดปุ่มนี้ปุ๊บนี่รถปลดล็อกได้เลยนะคะ โอ้โห เก๋ไก่ไปอีกนะคะอ่ะมาดูรอบคันอ่าสีเดิมรอบคันนะคะ สวยงามเลย แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะคันนี้นะอ่ะไฟท้ายของเขานะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบสปอร์ตนะคะ บูมแมลงนะคะ โอ้โห ตามสไตล์ Nissan Note เลยนะคะอ่ะสเกิร์ตรอบคันสวยงามเลยนะคะคันนี้นะ และที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะว่าไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลนะคะ และที่สำคัญรถใช้งาน body เดิมสวยงามนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆเลย ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเอิญเปิดดูโครงสร้างข้างหลังหน่อยละกันนะคะอ่าโครงสร้าง body ด้านหลังนะคะ ได้เดิมสนิทนะคะพี่จ๋านี่เลย หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ โอ้โห ไมล์น้อยแล้วเดิมๆอีกด้วยนะคะคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของอุปกรณ์ยางอะไหล่ของเขาบ้างละกันนะคะ โอ้โห สวยงามนะคะคันนี้ได้ปี ยี่สิบ ปีใหม่ไมล์น้อยอุปกรณ์อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะสามารถปรับระดับพับเบาะได้นะคะ โอ้โห เป็นไงทุกคน เก็บของเก็บสัมภาระได้กว้างขวางนะคะ โอเคนะคะ สายปิกนิกตั้งแคมป์นะคะ คันนี้ครบจบองค์ประกอบเลยนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงขับได้นะคะ ผู้ชายก็ขับดีนะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ เอิญเปิดราคาอยู่ที่ไม่แรงนะคะ สนใจนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะไปะเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่า ภายในออปชันเขาจะให้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูกันบ้างแล้วกันนะคะ ว่าเม็ดอาร์คเขาจะเรียงตัวสวยงามแค่ไหนนะคะ อันนี้นะคะเราก็ยังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะดึงยากนิดนึงอ่ะนี่เม็ดอาร์คของเขานะคะ สวยงามเรียงตัวเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ดูได้นะคะ รถมือสองดูที่ตรงนี้เป็นหลักได้เลยนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ดูรถไม่เป็นนะคะ แล้วก็กำลังหารถใช้งานอยากได้รถใช้งานอยู่เนาะอ่ะไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะอ่ะภายในนะคะคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ มีหน้าจอให้เนาะคันนี้ได้เบาะหนังเดิมสวยงามนะคะอ่ะเบาะหลังนะคะบอกเลยนะคะว่ากว้างขวางสามารถพับเบาะได้ตามสไตล์ Nissan Note เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ เอิญก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ นอกจากจะได้ความสวยงาม ความเก๋ไก๋รถปีใหม่ไมล์น้อยแล้วนะคะ ยังได้ safety ความปลอดภัยรอบคันเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจ Nissan Note คันนี้นะคะ ไมล์สองหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เอิญให้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะ ใครที่สนใจออกรถฟรีดาวน์กับเอิญนะคะ งวดผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาแบบนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อกับเอิญได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ อย่าลืมนะคะ รีบคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย รถสวยๆ ไมล์น้อยแบบนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วแน่นอนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชาวเปรูพาดูรถของพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย แอล Home Car มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ